ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News มาแจ้งข่าวดีนะ ให้กับกลุ่มนายจ้างและกลุ่มลูกจ้างของประกันสังคมเลย ไม่เพียงแต่คุณจะได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมนะคะ รัฐยังได้ขยายระยะเวลาให้นายจ้างและลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถหยุดหรือเลื่อนการนำส่งเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นการชั่วคราวได้ด้วยนะคะเอารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะโดยประกาศกระทรวงการคลังค่ะ ได้ประกาศดังต่อไปนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ส่งผลต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจึงออกประกาศความช่วยเหลือดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ให้ลูกจ้างหรือนายจ้างที่ได้รับผลกระทบนะคะด้านฐานะการเงินจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถหยุดหรือเลื่อนการส่งเงินสะสมหรือเงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้เป็นการชั่วคราวตั้งแต่งวดนำส่งของเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสิบสี่ โดยฝ่ายลูกจ้างหรือนายจ้างที่ไม่ได้นำเงินส่งสะสมนะคะให้ถือว่ายังสภาพคงอยู่ได้นะไม่ได้ถือว่าตัดสิทธิ์อะไรนับต่อเนื่องไปได้ก็คือสามารถหยุดได้จนถึงธันวาคม หกสิบสี่ นะ ในกรณีนายจ้างหยุดหรือเลื่อนการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพตามขั้นต้นนะคะหากลูกจ้างรายใดประสงค์จะส่งเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็สามารถทำได้เหมือนกันโดยนายจ้างจะส่งเงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้แก่ลูกจ้างรายนั้นหรือไม่ก็ได้ก็คือถ้าเกิดลูกจ้างมีตังค์ลูกจ้างอยากจะโอนเข้าก็ได้เหมือนกันนะคะ การหยุดหรือเลื่อนการนำส่งเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นการชั่วคราวนะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่สมาชิกโดยคะแนนเสียงที่ใช้เป็นมติที่ประชุมนั้นจะต้องเป็นไปตามที่กำหนดในข้อบังคับกองทุนหรือต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะหากไม่ได้กำหนดในข้อบังคับกองทุนและในกรณีที่ไม่สามารถจัดประชุมใหญ่สมาชิกได้ให้กรรมการในคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ความเห็นชอบด้วยมติเอกฉันท์ค่ะโดยสำหรับนายจ้างนะคะต้องการนะคะเลื่อนหรือหยุดส่งเงินสะสมชั่วคราวนะคะต้องยื่นเอกสารดังต่อไปนี้นะคะหนังสือรับรองจากนายจ้างซึ่งรับรองว่ามีปัญหาในการดำเนินกิจการอันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า รายงานการประชุมใหญ่สมาชิกหรือรายงานการประชุมคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งอย่างน้อยต้องมีรายงานว่านายจ้างมีปัญหาในการดำเนินกิจการอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด เมื่อลูกจ้างและนายจ้างจะส่งเงินสะสม ตามข้อหนึ่งเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่อไปให้แจ้งนายทะเบียนให้ทราบนะคะเอาละค่ะประกาศนี้นะคะประกาศในวันที่ห้ากรกฎาคมหกสี่ที่ผ่านมานะเอาละค่ะยังไงช่วงนี้นะคะก็ถือว่านอกจากได้เยียวยาแล้วก็สามารถพักได้สำหรับใครที่อยากพักแต่ถ้าใครที่ยังพอมีตังค์แล้วก็อยากจะส่งอยู่นะคะเป็นทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ยังส่งได้เหมือนเดิมนะคะใครมีข้อสงสัยในเรื่องข่าวประชารัฐอะไรสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังด้วยค่ะค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ